ที่19อีก ใช่ไหมครับ ใช่ เดี๋ยววันที่
เราได้เลือกเป็นปลาอีกงนะคะซึ่ง ในแหล่งน้ำธรรมชาติ ในการ ติดตามนะคะของปลาหมอคางดำค่ะ
วันจันทร์ที่ 15 กันยายน 2568 เวลา 10 นาฬิกา นายสุวัฒน์ วงศ์สุวัฒน์ รองอธิบดีกรมประมง เป็นประธานในพิธีเปิดปฏิบัติการกำจัดปลาหมอคางดำในแหล่งน้ำธรรมชาติ โดยการปล่อยปลาผู้ล่าพร้อมมอบปลาผู้ล่าให้กับผู้แทนชุมชน เพื่อนำไปปล่อยในพื้นที่ที่พบการระบาดของปลาหมอคางดำ และร่วมปล่อยปลาผู้ล่า ประกอบด้วยปลาอีกงปลาโพง ปลาบ้า ปลานิล และปลาตะเพียนรวม 11,000 ตัว ลงในคลองบัวงาม เพื่อลดจำนวนประชากรปลาหมอคางดำให้อยู่ในระดับสมดุล ฟื้นฟูระบบนิเวศและเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพของปลาพื้นเมือง รวมทั้งส่งเสริมอาชีพประมง และสร้างรายได้อย่างยั่งยืนแก่ชุมชน โดยมีนายสมบูรณ์ธัญญาผลผู้ตรวจราชการกรม นายบัณฑิต กุลวณิช ผู้ตรวจราชการกรม นายอำนาจจีนขาวขำ ประมงจังหวัดราชบุรี ข้าราชการเจ้าหน้าที่กรมประมงหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม ณ คลองบัวงาม อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี
เดิมเนี่ย19 จังหวัด ระดมกันนะครับ ตัวหลักในการนะครับ ก็ได้รับความกรุณาจากทางลำพังข้าการของกรมประมงเนี่ยลงไปจับเนี่ย ไม่ได้รับความร่วมมือจากท้องถิ่นไม่ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องนะครับในการจัดการ เมื่อ
หลังจากนี้เราจะปล่อยปลาผู้ล่าลงแหล่งน้ำกันค่ะ ไปแล้ว ซึ่งปลาอีกงนะคะที่เราได้รับความอนุเคราะห์ครั้งนี้มีขนาด 5 เซนนะ
ครับ คือขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะฮะว่าในเรื่องของการแพร่ระบาดภาพรวม ของการ กระจายตัวของปลาหมอคางดำทั่วประเทศณขณะนี้นะครับ เดิมเนี่ยเราพบว่าการแพร่ระบาดเนี่ยเราพบการแพร่ระบาดประมาณ 19 จังหวัดนะฮะตามที่ท่านอธิบดีได้ประกาศไปแล้วนะครับ แต่หลังจากที่เราได้ดำเนินการ ใน หลายมาตรการตาม นโยบายที่ได้ดำเนินการนะฮะที่เสนอเข้าครม.เป็นวาระแห่งชาติเนี่ย เราก็เร่งระดมกันจับ กันในทุกพื้นที่นะครับทั้ง 19 จังหวัด เราพบว่าขณะนี้เนี่ย 16 จังหวัดยังพบอยู่ นะครับแต่ปริมาณการพบเนี่ยจากการสุ่ม ประเมินแหล่งน้ำเนี่ยนะครับใน209 แหล่งน้ำนะครับ ทั่วประเทศเนี่ยนะครับ ทั้ง พื้นที่บริเวณชายฝั่งด้วยนะครับแล้วก็แหล่งน้ำที่มันลึกเข้ามาข้างในด้วยเนี่ย หน่วยวิชาการของกรมประมงเนี่ยก็ไปประเมินเป็นรายเดือนนะครับ แต่เดิมเนี่ยเราพบว่าการแพร่กระจายเนี่ย ถ้าหนาแน่นเนี่ยนะฮะเกินกว่า100ตัว ต่อพื้นที่100ตารางเมตรเนี่ยเราถือว่าเป็นการแพร่ระบาดมากนะเราจะกำหนดเป็นเฉดสีแดงนะครับ แต่ถ้า100ตัวเนี่ย ลงมาเนี่ยนะฮะ10ตัวถึง100ตัวเนี่ยเราก็จะมองว่าเป็นการแพร่ระบาดปานกลางนะครับ เป็นสีเขียวนะฮะแล้วก็ พื้นที่ที่แพร่ระบาดน้อยคือต่ำกว่า10ตัวต่อ100ตารางเมตรเนี่ยนะฮะก็จะเป็นพื้นที่สีเหลืองนะครับทีนี้ ในการประเมินต่อเนื่องมาเนี่ยเราพบว่าขณะนี้เนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ย ภาพรวมนะฮะภาพรวมของทั้งประเทศเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นสีเขียว คือแพร่ระบาดที่ไม่หนาแน่นมาก ครับแต่ว่า <coughs> มันอาจจะมีบางแหล่งน้ำที่เป็นพื้นที่ซอกหลืบหรือเป็นที่หลบ หรือเป็นพื้นที่ที่เราเข้าไม่ถึง ก็ยังพบการแพร่ระบาดอยู่ในลักษณะเป็นสีแดงนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่ ภาครัฐกับ ท้องถิ่นนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยจะต้องช่วยกันตรวจติดตามแล้วก็ แจ้งข่าวสารมาที่กรมนะครับเราก็ ไประดมกันดำเนินการอันนี้ก็เป็นลักษณะของการจัดการแต่ว่าภาพใหญ่ของการจัดการทั้งหมดเนี่ยหลังจากที่เราเสนอเข้าครม.ดำเนินการใน7มาตรการมาตรการที่เราต้องเน้นหนักที่สุดในเรื่องของการจัดการคือเรื่องของการเร่งให้เอาปลาหมอคางดำเนี่ยขึ้นมาจากแหล่งน้ำให้มากที่สุดนะครับ ทีนี้เราทำด้วยหลายวิธีการทั้งเรื่องของการรณรงค์เพื่อจะให้พี่น้องเห็นความสำคัญว่าการจัดการนั้นเนี่ยลำพังภาครัฐอย่างเดียวเนี่ยเรารับมือไม่ไหวนะครับก็ต้อง อาศัยความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน รวมทั้งท้องถิ่นด้วยนะครับทั้งอบต.ทั้งเทศบาลทั้งอบจ.แล้วก็พี่น้องประชาชนกำนันผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในพื้นที่ช่วยกัน แจ้งเบาะแสแล้วก็ระดมนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เราทำอยู่ ก็คือเรื่องของการ ปล่อยปลาผู้ล่านะครับซึ่งสอดคล้องกับเรื่องการปล่อยปลาผู้ล่าในวันนี้นะครับในพื้นที่ที่บางพื้นที่ที่เรามีปลาผู้ล่าเฉพาะพื้นถิ่นอยู่แล้วในพื้นที่น้ำจืดเราก็จะปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดนะครับ เราคิดว่าการปล่อยปลาน้ำจืดนั้นเนี่ยที่เป็นปลาผู้ล่าในหลายตัวเนี่ย มันสามารถคุมระบบนิเวศได้นะครับ คุมปริมาณได้คุมจำนวนของการแพร่กระจายของลูกพันธุ์ไอ้ปลาหมอคางดำเนี่ยได้นะครับอีกตัวหนึ่งคือเรื่องของการติดตามประเมิน ผลในทางวิชาการมาตรการหนึ่งนะอันนี้ต้องเป็นการเรื่องของการเฝ้าระวังแล้วก็ตามอยู่ เรียกว่าตามอยู่ตลอดเวลานะครับตามเป็นรายเดือนนะฮะ เราตามแล้วเราสรุปผลข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะมาสรุปผลแล้วก็ดูภาพรวมว่า มันมีพื้นที่ไหน ที่สุ่มเสี่ยงที่จะเพิ่มหรือลดยังไงก็ถ้าพบว่ามีการ ระบาดเพิ่ม อย่างนี้ก็ต้องระดมกันนะครับในทุกพื้นที่ที่เราระดมเนี่ยถ้าเผื่อพบ ปุ๊บเนี่ยเราจะปิดพื้นที่นั้นแล้วก็ระดมกันไปลงไปทำนะครับก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับช่วยได้ในการคุมระบบนิเวศได้อีกอันหนึ่งคือเรื่องของการนำไปใช้ประโยชน์มาตรการหนึ่งคือเรื่องของการนำไปใช้ประโยชน์เพราะว่า เราต้องยอมรับความจริงว่าเราไม่สามารถที่จะ จัดการปลาหมอคางดำให้ เรียกว่าเกลี้ยง ไปจากแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยโอกาสอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า เราจะทำยังไงเพื่อให้ มีการสร้างมูลค่าหรือเอาไปใช้ประโยชน์ หรือเอาไปทำเป็นอาหาร หรือถ้าในบางพื้นที่ที่คุณภาพไม่ดีเนี่ยคุณภาพน้ำไม่ดีเนี่ยการเอาไปแปรรูปทำอาหารอาจจะไม่เหมาะสมใช่ไหมครับแต่อาจจะไป ทำเป็นปุ๋ยหมัก หรือทำไป จับไปบด เป็นอาหาร สำหรับการเลี้ยงปลากินเนื้อบางประเภท นะฮะหรือเลี้ยงปูอย่างนี้เป็นต้นนะครับเลี้ยงปูม้าเลี้ยงปูทะเลเลี้ยงปูดำเนี่ยนะฮะหรือเลี้ยงปลากระพงขาวอย่างนี้ก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ลดต้นทุน การผลิตได้ด้วยในเรื่องของอาหารนะครับ เมื่อผลิตเป็น ไอ้บางพื้นที่เนี่ยเอาไปผลิตเป็น ปุ๋ยชีวภาพ ไปหมักเป็นน้ำ ชีวภาพ ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ดี ในพืชนะครับ หรือบางพื้นที่เนี่ยเอาไปใช้เป็นปลาร้า วอลลุ่มปลาร้านี่ก็ใช้ประโยชน์ได้ดีนะครับหรือทำน้ำปลาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นเรื่องของการนำไปใช้ประโยชน์นะครับอีกตัวหนึ่งที่ <coughs> คิดว่าเป็นความหวัง ในทางวิชาการนะครับแล้วก็ คิดว่าน่าจะ ต้องทำให้ <coughs> มันมี ความเชื่อมั่น ได้ชัดเจนว่า มาตรการในทางวิชาการที่เป็นนวัตกรรมคือเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงโครโมโซม ของปลาเนี่ยนะครับให้เป็นหมัน อันนี้ก็เป็นความหวังที่เราคิดว่าถ้าเราทำแล้ว ปริมาณมันมากพอที่จะขยาย ไปในพื้นที่การแพร่ระบาดทั่วประเทศเนี่ย เมื่อเรามั่นใจว่าปล่อยแล้วไปผสมพันธุ์แล้ว ลูกที่ออกมาเนี่ยจะต้องเป็นหมัน ความหมายก็คือว่า ในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยโครโมโซมปกติของปลาเนี่ยมันแค่ 2N นะครับ เราจะทำให้ปลา 2N เนี่ยมันเป็น 4N ให้ได้ เมื่อเป็น 4N แล้วเนี่ย ปลา 4N เนี่ยถ้าเป็นเพศผู้เราจะปล่อยลงไปแหล่งน้ำธรรมชาติไปผสมกับ 2N มันจะเกิด 3N ไอตัวโครโมโซม 3N เนี่ยจะเป็นปลาที่ เป็นหมัน นะฮะ มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำต่อนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของการทำเขาเรียก ยีน editing คือการพัฒนาทางพันธุกรรมนะครับอันนี้ก็เป็นงานวิจัยที่กรมประมงพยายามจะเสนอขอจากสวกนะฮะ เพื่อจะได้นำงบประมาณนั้นเนี่ยมาใช้เพื่องานวิจัยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องทำต่อแล้วก็ต้องทำต่อเนื่องหยุดเรื่องนี้หยุดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นความหวังในเชิงนวัตกรรมนะครับที่คิดว่าถ้าทำแล้วเนี่ย มันจะ เขาเรียกว่าใช้แรงน้อยนะฮะทำน้อยได้มากพูดง่ายนะครับทำแล้วน่าจะเกิดประโยชน์กับ การคุมระบบนิเวศได้กว้างขวางกว่านะครับ ส่วนมาตรการสุดท้ายคือเรื่องของการ ที่เราคิดว่าเมื่อใช้มาตรการทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย ประสิทธิภาพมันสามารถ ประเมินผลได้แล้วว่ามันสามารถจะคุมระบบนิเวศได้แล้วเนี่ย เราคิดว่ามาตรการสุดท้ายคือเรื่องของการฟื้นฟูนะครับ เราเห็นภาพว่าถ้าเผื่อมัน สามารถฟื้นฟูสัตว์น้ำพื้นถิ่นในพื้นที่ที่เขาเคยอยู่นี่นะครับเคยอุดมสมบูรณ์เนี่ยถ้าสามารถฟื้นฟูกลับมา ให้อุดมสมบูรณ์ได้เหมือนเดิมเนี่ย เราคิดว่าการฟื้นฟูนั้นจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนที่เขาอยู่ในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างต่อเนื่อง แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับผมต้องขอความร่วมมืออย่างนี้ว่าการจัดการทั้งหมดเนี่ย ราชการฝ่ายเดียวเนี่ยคงจะทำได้ไม่เบ็ดเสร็จนะครับก็ต้อง ขอความกรุณาแหละนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน ทุกภาคส่วนนะครับ ถ้าเผื่อท่านพบเห็นการแพร่ระบาดท่านก็ขอให้ได้แจ้งหน่วยงานของกรมประมงนะครับหรือพบในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งที่สามารถจะ ดำเนินการได้นะครับ ก็ขอให้ช่วยระดมกัน ดำเนินการนะครับจะจับจะเอาไปใช้ประโยชน์จะอะไรอย่างไรเนี่ยก็ขอให้ ใช้ตามความเหมาะสมในพื้นที่ที่สำคัญคือปลาหมอคางดำเนี่ย เป็นปลานะครับอย่างไรเสียก็เป็นอาหารได้นะครับเป็นประโยชน์สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ท่านหลายท่านอาจจะเห็นว่าบอกว่าเป็น alien species ก็รู้สึกว่ารังเกียจนะครับแล้วก็ไม่กล้ากินด้วยซ้ำไปบางคนนะครับแต่เดิมเนี่ย หลายท่านก็บริโภคได้อยู่นะก็สามารถเอาไปแปรรูปเอาไปทำปลาแดดเดียวเอาไปเป็นปลาหวานปลา โรยงาอย่างเงี้ยนะฮะสร้างมูลค่าได้แต่พอบอกว่า ปลาหมอคางดำเป็น alien species ก็ตกใจไม่กล้ากิน อันนี้ก็ อยากจะนำเรียนว่าถ้าในพื้นที่ที่เป็นน้ำ สะอาดเนี่ยนะครับหรือพื้นที่น้ำกร่อยเนี่ย คุณภาพน้ำไม่ได้เลวมากเนี่ยนะครับ ท่านสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเอาไปแปรรูปได้เอาไปสร้างมูลค่าได้นะครับ